ความสุขสูงสุดในชีวิตของแม่ยามแก่ชรา คือได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้า รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้า โดยคลานเข้าไปรับจากพระหัตถ์จากพระองค์เอง และรับสั่งว่า คุณหญิงเฉลาเลี้ยงลูกเก่ง เป็นแม่ดีเด่นจริงๆ แม่รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ซึ่งเรื่องราวของคุณหญิงเฉลาที่พลเอกเฟื่องเฉลยอนิรุทธเทวา ราชองครักษ์พิเศษทหารม้ารักษาพระองค์ได้เล่าไว้ จากบทความ เรื่องบทสรุปของแม่จากความทรงจำของลูก เป็นเรื่องราวของหญิงเฉลาอนิรุทธเทวา ซึ่งเป็นเอกภรรยาในพระยาอนิรุทธเทวา หม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญณอยุธยา มหาดเล็กคู่พระทัยในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โดยมีใจความที่น่าสนใจตอนหนึ่งว่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จะมีงานฉลองประจำปีอย่างมโหฬารในยุคนั้นที่วังสราญรม โดยเจ้านายและเหล่าข้าราชบริพารจะจัดการออกร้าน หรือตกแต่งซุ้มสองข้างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน รอบอาณาบริเวณวัง และแวะชมร้านรวงต่างๆ ที่แข่งขันจัดงานแสดงมหรสพที่หลากหลาย ทั้งแบบของไทยทุกภาค และแบบนานาชาติก็อย่างตื่นตาตื่นใจ เพราะกำลังอยู่ในยุคสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 พระมหาธีรราชเจ้าจอมปราชญ์กำลังจะมีพระบรมราโชบาย ที่จะฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของไทย เช่น ปี่พาทย์ โขนละคร ที่เคยซบเซาไป ให้กลับมาพัฒนาคุณภาพ และรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่จากสุดยอดทุกภาคในประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน และมีประเทศต่างๆจากทวีปยุโรป ซึ่งงานฤดูหนาวนั้นสนุกมาก เพราะบรรดาเจ้านาย ขุนนางคหบดี พ่อค้าประชาชน ต่างสรรหามหกรรมการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจมาประกวด ประชันกันอย่างสุดฤทธิ์ เมื่อถึงเวลาเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรมหกรรมต่างๆ ก็ทรงสวนพระทัย แวะร้านของพระยาบำเรอศักดิ์ ขุนนางไทยเชื้อสายจีน จัดการแสดงมหกรรมนาฏศิลป์จีนแบบคอนเสิร์ต ซึ่งแม่ก็ได้ถูกแนะนำให้รู้จักกับพระยานิรุทธเทวา อธิบดีกรมมหาดเล็ก และผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กรักษาวัง วปร. แรกพบก็เสมือนถูกศรกามเทพแผลงใส่ ต่อมาพระยานิรุทธเทวาก็ติดต่อกับเจ้าคุณบำเรอพัก แล้วให้คุณหลวงเสน่ห์พ่อบ้านไปรับแม่กับยายมาเชื่อมสัมพันธไมตรีที่บ้านบรรทมสินธุ์ซึ่งก็คือบ้านพิษณุโลกในปัจจุบัน ซึ่งรัชกาลที่ 6 เคยพระราชทานที่ดินให้แก่พระยานิรุทธเทวา และกำลังสร้างบ้านอยู่กลางทุ่งนาชานกรุง ตรงข้ามกับกรมอัศวราช คือราชตรีนามัยสมาคมสนามม้านางเลิ้ง กรมม้าหลวง โดยส่งรถเทียมม้าไปรับส่ง เพราะถนนหนทางยังไม่สะดวก ต้องขุดคู เอาดินขึ้นมาถมเป็นทางเกวียน ปลูกต้นมะฮอกกานี ร่มรื่นสองข้างทาง ซึ่งก็คือถนนพิษณุโลกในปัจจุบันระหว่างนั้นพ่อปลูกบ้านเล็กๆริมสระบัว เรียกว่าเรือนเย้าใจ ขณะที่กำลังสร้างตึกใหญ่อยู่ และปลูกเรือนเล็กๆ ข้างๆกัน ให้แม่และยายพักอยู่ชั่วคราว ตั้งชื่อว่าเรือนคู่ใจ จนกระทั่งต่อมาความทราบถึงเบื้องยุคลบาท จึงโปรดให้พระยาอนิรุทธเทวา พ่อของผู้เขียน นำแม่เข้าเฝ้า ทรงพอพระราชฤทัย จึงพระราชทานน้ำสัง และตราตั้งตติยจุลจอมเกล้า ให้เป็นคุณหญิงเฉลา เอกภรรยาของมหาเสวกะเอก พลตรีพระยานิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญณอยุธยา อธิบดีกรมมหาดเล็ก และกรมมหรสพ กับผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กรักษาวังวปร ซึ่งเดี๋ยวนี้คือร1003 มหาดเล็กรักษาพระองค์ นายพลเสือป่าม้าหลวงรักษาพระองค์ และแม่เป็นผู้ที่แข็งแรง ชอบเล่นกีฬามากๆ ถ้วยกอล์ฟจากราชกรีฑาสโมสร สโมสรกอล์ฟดุสิตเต็มบ้านเลย แม้แต่ตอนที่พระองค์พีระได้สร้างชื่อเสียงชนะเลิศในการแข่งขัน เจ้าดาราทอง กลายเป็นฮีโร่ของประเทศสยามที่สามารถเอาชนะฝรั่งยุโรปได้ ที่เมืองไทยก็มีการจัดแข่งรถสปอร์ตจากสนามหลวงไปยังพระบรมรูปทรงม้า โดยจอดให้สนิทที่แนวธงและเปิดประตูรถลงมาวิ่งรอบรถเพื่อกลับขึ้นไปขับไปจนถึงป้ายให้ได้ชัยชนะ ปรากฏว่านักแข่งรถกิตติมศักดิ์มีมากมาย โดยทั้งหลายทั้งสิ้นเป็นผู้ชาย มีแม่คนเดียวที่ลงไปสู้กับเขาด้วย ซึ่งแพ้ชนะนั้นไม่สำคัญ สำคัญที่มีสปิริตน้ำใจนักกีฬา จนต่อมาปีพุทธศักราช 2468 ในหลวงรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต รัชกาลที่ 7 ขึ้นเสวยราชย์ และได้มีการดุลข้าราชการออกก่อนเวลาแบบ Early Retire เป็นจำนวนมาก แต่ยังทรงโปรดเกล้าให้พ่อเป็นองคมนตรี จน 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎร พ่อจึงลาออกจากราชการกระทรวงวัง และตั้งคณะละครบรรทมศิลป์ซึ่งรับช่วงศิลปินและคณะละครต่อมาจากท่านเจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือเจ้าจอมมารดาแพรบุญนาคได้รวบรวมฝึกซ้อมและเปิดการแสดงขึ้นที่โรงละครศรีอยุธยาที่สี่กักพระยาศรีถนนเฟื่องนครเพื่อสืบต่อศิลปวัฒนธรรมไทยตามแนวทางที่กรมมหรสพที่รัชกาลที่ 6 ทรงรื้อฟื้นปรับปรุงรวบรวมศิลปศาสตร์การแสดงต่างๆอันเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ของชาติเอาไว้ ต่อมามีการจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้น เพื่อดูแลนาฏศิลป์ดนตรีโขนละครและอื่นๆ ให้เป็นระเบียบแบบแผน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นวัฒนธรรมประจำชาติไทยแบบยั่งยืน ได้มีการทาบทามให้พระยานิรุทธเทวาไปเป็นอธิบดีกรมศิลปากร สังกัดกระทรวงวัฒนธรรมแห่งชาติ โดยมีท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม จะเป็นรัฐมนตรีคนแรกในกระทรวงที่ตั้งขึ้นใหม่นี้ แต่พระยานิรุทธเทวา พ่อได้ขอตัวโดยอ้างเหตุผลสูงอายุและอยากอยู่กับครอบครัวเงียบๆอย่างพลเมืองดี แต่พ่อก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำต่างๆอยู่เสมอ จนตอนสงครามโลกครั้งที่สองครอบครัวของพระยานิรุทธเทวาต้องอพยพหนีลูกระเบิดไปอาศัยจอเรือที่เขื่อนหน้าวัดตำหนักเหนือปากเกร็ดโดยขบวนเรือของพ่อร่วมกับกองเรือท่าเกษมของเจ้าพระยารามราคบผู้เป็นลุงแต่แม่คงเป็นกองหลังดูแลบ้านช่องโดยไม่กลัวลูกระเบิดจากฟ้าช่วงที่ลำบากระหว่างสงครามโลกมหาเอเชียบุรพาที่ร่วมวงไพบูลย์กับญี่ปุ่นนั้นชีวิตคนไทยยากลำบากมากต้องปันส่วนข้าวปลาอาหารหยูกยาท่านเจ้าคุณโสพลหรือมหาระแบซึ่งแม่ชอบฟังท่านเทศและสนทนาธรรมะทางวิทยุเป็นประจำอีกทั้งยังเป็นพุทธศาสนิกชนที่ชอบทำบุญทำทานทุกปีจะต้องเลี้ยงพระที่วัดบวรนิเวศวิหารซึ่งพระบรมอัฐิของรัชกาลที่6บรรจุอยู่ใต้ฐานชุกชีองค์พระประธานในโบสถ์คือพระพุทธชินสีและอัฐิของเจ้าพระยารามราคบผู้เป็นลุงและอัฐิของพ่อพระยานิรุทธเทวาได้รับอนุญาตจากสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณวงศ์ให้บรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานริมด้านซ้ายขวาเพื่อจะได้คอยรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทในรัชกาลที่6ต่อไปอย่างเช่นเคย และสุดท้ายนี้ความสุขสูงสุดในชีวิตของแม่ยามแก่ชราคือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าได้เลื่อนสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นคุณหญิงเต็มขั้นตอนแก่อายุกว่า 80 โดยได้คลานเข้าไปรับจากพระหัตถ์จากพระองค์เองและพระองค์ยังได้รับสั่งว่าคุณหญิงเฉลาเลี้ยงลูกเก่งเป็นแม่ดีเด่นจริงๆทำให้แม่นอนไม่หลับไปหลายวันเพราะไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลยว่าพระองค์จะทรงเมตตาคนแก่เกษียณนานแล้วที่สุขภาพก็เริ่มถดถอยนั่นก็ด้วยแม่รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์